สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk นะครับ รายการที่พร้อมจะตอบทุกคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านที่ส่งอีเมลมาถามเราครับ และแน่นอนที่สุดนะครับ แขกรับเชิญคนพิเศษที่พร้อมจะตอบคำถามให้ท่านผู้ชม พร้อมอยู่แล้วครับ ท่านประธานกรรมการบริหารบริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีนักธุรกิจใหม่นะครับ คุณหมอเขาส่งอีเมลมาถามเราเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบและก็ถนัดสินค้าบางกลุ่มในดวงใจของเขาเลยเนี่ยก็คือกลุ่มอาหารเสริมบำรุงสมอง
ค่ะ
และก็กลุ่มของใช้ในบ้าน แต่เวลาเขาได้มีโอกาสไปพบปะพูดคุยกับ upline เนี่ย upline เขาบอกว่าน้อง น้องควรจะรู้จักสินค้ากลุ่มอื่นๆบ้าง
อืม
พวกผลิตภัณฑ์ใหม่หรือสินค้ากลุ่มอื่นๆเนี่ยถ้าน้องรู้จักยิ่งเยอะเนี่ยยิ่งดี แต่ปัญหามาอยู่ตรงนี้ครับคุณหมอเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ใช้ทุกตัว และเขาจะไปพูดได้ยังไงของอย่างนี้เขาถามวงเล็บตอนท้ายเลย มันบังคับจิตใจกันได้ด้วยเหรอครับคุณหมอ
อืม ไม่อยากให้มองว่าเป็นการบังคับจิตใจอะนะคะ แต่อยากให้คุณมองว่าเป้าหมายของคุณตอนที่คุณก้าวเข้ามาทำ Giffarine เนี่ย คุณมีเป้าหมายอย่างไร ถ้าวันนี้ตอบหมอว่ามีเป้าหมายทำสนุกสนุก ก็คุณก็ทำอย่างที่คุณทำนั่นแหละถูกต้องแล้ว ก็คือชอบตัวไหนก็พูดตัวนั้นนะคะแต่ถ้ามองว่าเราอยากจะเป็นเจ้าของกิจการที่ยิ่งใหญ่
ครับ ครับ
เหมือนเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้า ในวันหน้าเนี่ยเราจะมีคนมาอยู่ในเครือข่ายต่อกันไปเยอะๆๆๆเนี่ย คุณก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าคนที่เข้ามาก็จะมีความหลากหลายนะคะเมื่อผู้มุ่งหวังหรือว่าคนที่ก้าวเข้ามาเป็นทั้งผู้บริโภคและนักธุรกิจมีความหลากหลาย
ครับ
ไอ้ความหลากหลายของสินค้าที่เรามีก็จะเป็นความเป็นต่อของคุณในกิฟฟารีนนะคะ
ครับ
เออ ก็เหมือนกับว่าถ้าเราคิดว่าเราเป็นเจ้าของบริษัทลูก เราคิดว่าเราเป็นเจ้าของสินค้าเนี่ย เราก็คงจะต้องทดลองใช้นะคะถึงแม้จะไม่ครบทุกตัว
ครับ
แต่ก็น่าจะเป็นตัวที่มันขายดี แล้วก็มีโอกาสสูงที่จะมีคนชอบในกลุ่มใหญ่ๆนะคะ
ครับ
อันนี้เหมือนกับตัวหมอเองเนี่ย เวลาที่ Giffarine จะออกสินค้าใหม่ หมอก็ลองใช้ทุกตัวเลยนะคะ เพราะหมอมีความรู้สึกว่า หนึ่ง เราเป็นเจ้าของ สอง เราต้องรับผิดชอบ สาม เราต้องดูแลคนอีกมากมาย แล้วเราจะต้องสามารถมี มีความรู้หรือความเห็นที่จะเล่าให้คนที่เขาอยากจะใช้ตามมาเนี่ยว่าประสบการณ์การใช้ของเราเป็นอย่างไรนะคะ หมอคิดว่า เอ่อ ก็ไม่อยากให้คุณคิดว่าเป็นการฝืนใจ แต่ว่าสิ่งที่ upline พูดเนี่ยก็มาจากความปรารถนาดีนะคะ
ครับ
เขาอยากให้คุณมองเพราะว่าสินค้าที่หนึ่งกิฟฟารีนขายดีมากๆ
ครับ
แปลว่ามีมวลชนใช้เยอะ
ครับ
โอกาสที่คุณจะเจอผู้มุ่งหวังที่มีความต้องการสินค้าตัวนี้ก็จะสูงตามไปด้วย
ครับ
สินค้าใหม่ๆก็เป็นความตื่นเต้น บางที downline เราหรือคนใหม่ๆเขาเห็นในโฆษณาเขาอยากรู้ว่าเป็นอะไรเขาถามคุณ ถ้าคุณไม่เคยใช้เลย หมอก็เชื่อว่าคุณก็คงพูดตะกุกตะกักและรู้สึกฝืนใจอย่างที่ว่า
ครับ
แต่หมอก็มองว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณเป็นเจ้าของกิฟฟารีนนะคะ ก็อยากให้ลองใช้หลายๆตัวนะคะไม่ได้พูดเพื่อจะให้เสียเงินเยอะนะคะ
ครับ
แต่ว่าการลองใช้ในสิ่งที่ตัวเราเป็นเจ้าของเนี่ย แล้วเวลาเราใช้จริงๆเนี่ยประสบการณ์จากใจของเราเนี่ยก็จะทำให้เรานำเสนอได้ดี พูดได้ดี
ครับ
อาจารย์เอกว่าไหมคะอาจารย์เอกก็ใช้กิฟฟารีนไม่รู้กี่ตัวหมอเองหมอก็ใช้ในศีรษะจรดเท้าเลยนะคะ
ใช่ครับ <laughs>
ใครถามตัวไหนมาหมอก็จะตอบได้ค่ะ
ครับ ได้มีโอกาสคุยกับนักธุรกิจหลายท่านนะครับ ก็อย่างที่คุณหมอบอกว่าเราถามตัวเองก่อนว่าเราอยากเติบโตในระดับไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ
บางคนเขาบอกผมอย่างนี้เลยครับคุณหมอเขาบอกอาจารย์เชื่อไหมบางตัวเนี่ยพี่ไม่ได้ใช้หรอกแต่พี่ก็ซื้อ ถามว่าซื้อมาเพราะอะไร เพราะว่าคนที่เป็น downline พี่มีโอกาสจะใช้ พี่ต้องเอามาลองก่อนและเอามาสัมผัสก่อน
ใช่
อย่างน้อยคนอื่นที่มีโอกาสใช้เนี่ยมีอะไรอย่างเงี้ยครับคุณหมอ
ไม่อย่างนั้นเราจะเสียโอกาสนะคะเหมือนคุณอยู่ในบริษัทที่มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม
ครับ
เราจับกลุ่มเป้าหมายในคนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยทุกรสนิยมแต่คุณรู้จักแค่
ครับ
สองสาม ตัว หรือพูดแค่ สองสาม ตัวเนี่ย คุณจะพลาดหรือจะ miss กลุ่มคนที่อาจจะไม่ได้ชอบ สองสาม ตัวของคุณ หรือไม่มีความต้องการ สองสาม ตัวนั้น แต่เขาต้องการตัวอื่นในกิฟฟารีนเนี่ย คุณก็จะพลาดโอกาสในการนำเสนอหรืออธิบายเขาฟัง
ครับเอาละครับ
ค่ะ
ลองดูนะครับ ผมเชื่อว่าการเป็นเจ้าของกิจการและได้รู้จักสินค้าที่เราเป็นเจ้าของเยอะๆเนี่ยสร้างความเป็นต่อได้ดีทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไป ผมและคุณหมอต้อย ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ